ความคืบหน้ากรณีข้าวสารจำนวน 3.47 ล้านกิโลกรัม มูลค่ากว่า 86 ล้านบาท สูญหายปริศนาระหว่างการขนย้ายจากจังหวัดอุดร ไปยังโรงสีโชควรลักษณ์รุ่งเรืองกิจ จังหวัดลพบุรี โดยที่ห้องสอบสวนพิเศษของพันตำรวจโทนวกิจ นวการพาณิชย์ พนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี พันตำรวจโทปิยวิทย์ วงศ์สวัสดิ์ รองผู้อำนวยการอคส.ส่วนกลาง พร้อมด้วยนายยุทธศาสตร์แสนสวนจิต อคส.จังหวัดอุดรธานี ได้เดินทางเข้าพบกับพันตำรวจโทนวกิจ เจ้าของคดีข้าวสารสูญหาย พร้อมด้วยเอกสารจำนวนหนึ่ง เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมจากการที่มีนายเรืองศักดิ์นามเดช เจ้าหน้าที่อคส.ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2557 โดยใช้เวลาสอบสวนปากคำเพิ่มเติมจนถึงเวลา 12 นาฬิกาจึงเสร็จเรียบร้อย นอกจากเจ้าหน้าที่อคส.ที่เดินทางมาให้ปากคำแล้ว ก็ยังมีนายประพันธ์ลุนสาอายุ 40 ปี ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงสีโชควรลักษณ์รุ่งเรืองกิจ ซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพข้าวสาร ใบขนย้ายข้าวและตรวจน้ำหนักข้าว ได้เดินทางมาให้ปากคำแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเช่นกัน พันตำรวจโทปิยวิทย์ได้เปิดเผยว่า
ผมได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้านะครับให้มา ให้ถ้อยคำเพิ่มเติมในกรณีที่ข้าวสารเหนียว 10% คลังสินค้าห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัดอุดรประเสริฐผลหลังที่ 3 ได้สูญหายไปนะครับระหว่างการ ขนย้ายไปปรับปรุงที่จังหวัดลพบุรีครับ ทางองค์การคลังสินค้าได้แต่งตั้งตัวผมเองเนี่ยให้สอบข้อเท็จจริงในเรื่องกรณีการจ่ายข้าวสารทั้งหมดเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2557 ที่ผ่านมานะครับนี่เป็นเคสแรกที่เราตรวจพบเจอว่ามีกรณีที่ข้าวสารเหนียวหายไปก็ทางผู้อำนวยการองค์การสินค้าก็เลยมอบหมายให้มาแจ้งความด้วยดำเนินคดีให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ติดตามหาข้าวส่วนที่หายไปให้ถึงที่สุดครับก็ตรวจสอบทางบัญชีเป็นการตรวจบัญชีประจำปีนะครับตรวจบัญชีประจำปีก็ได้ตรวจพบนะครับสาเหตุที่ทำไมอาจจะมี การสอบถามว่าทำไมหายไปตั้งนานแล้วเพิ่งตรวจสอบพบก็เพราะว่ายอดข้าวทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ยถูกส่งเข้ามาที่ส่วนกลางแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบประจำปียอดนี้เป็นยอดแรกที่เราเจอนะครับหลังจากนี้ถ้าเจออีกก็จะดำเนินการดีทุกรายนะครับเป็นเรื่องๆไปครับ
ตกลงแล้วเบื้องต้นนี่หายจริงไหมครับ
หายจริงครับ
หายจริง
ครับ
แล้วทางที่ลพบุรีเขาบอกว่ามันไม่หายอะ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนในการสอบสวนต่อไปครับ เอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องผมวันนี้ได้มอบให้กับทางพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วครับในส่วนที่องค์การคลังสินค้าตรวจพบนะครับ
สำหรับข้าวสีที่สูญหายไปครั้งนี้นั้นเป็นข้าวสารในโครงการจ้างปรับปรุงข้าวสารบรรจุถุงเพื่อลดค่าครองชีพของผู้บริโภคซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลที่มอบหมายให้โรงสีต่างๆจำนวน 6 แห่งดำเนินการและโรงสีโชควรรักษ์รุ่งเรืองกิจก็เป็นโรงสีหนึ่งในจำนวน 6 โรงดังกล่าว ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารใบสั่งการขนย้ายก็ปรากฏว่าข้าวสารจำนวนดังกล่าวได้ถูกขนย้ายออกจากจังหวัดอุดรธานีแล้วแต่จะไปเกิดสูญหายที่ไหนนั้นขอให้เป็นเรื่องของการดำเนินการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอุดรธานีและจังหวัดลพบุรี ในขณะนี้ตนเองได้รับมอบหน้าที่ให้ดำเนินการเอาผิดกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นผู้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไป ส่วนนายประพันธ์ลุนสากล่าวว่าตนเองมีหน้าที่รับผิดชอบในจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นและจังหวัดนครพนมสำหรับการขนย้ายข้าวสารจำนวน 3.4 ล้านกิโลกรัมจากโกดังของโรงสีอุดรประเสริฐผลนั้นตนเป็นผู้ทำหน้าที่ตรวจรายละเอียดทุกอย่าง
จากนั้นก็เขาทางต้นสังกัดก็จะส่งว่าจำนวนข้าวที่เราจะต้องรับไปมันเท่าไหร่ตามใบสั่งจ่าย แล้วเราก็มีหน้าที่เขาก็จะส่งทะเบียนรถว่าวันหนึ่งเขาจะส่งทะเบียนคันไหนมารับบ้าง ก็ตรวจทะเบียนรถว่ามันตรงกับที่เขาแฟกมาให้เราไหมแล้วก็ไปดูน้ำหนักแล้วก็ดูค่าที่เขาขึ้นรถแต่ละคัน ของผมก็จะได้ เหมือนกันกับ นี่เหมือนกันนะครับก็คือจะได้น้ำหนักข้าว แล้วก็ใบโอนย้ายก็จะรอทางอคสเขาดูความเรียบร้อยเสร็จก่อนผมก็จะเก็บถ้าเสร็จในวันนั้นก็จะเก็บไว้
เก็บไว้
แล้วก็ รอส่งครั้งเดียว
ทำไม
รอส่งเพราะถ้าฝากไว้กับคนขับรถถ้ามันหายผมก็จะซวยครับ
อ่าแล้วเราเก็บไว้ทั้งหมด105ใบเลย
ใช่ครับชุดนั้นทั้งชุดผมจะส่งกลับไปให้เขาเป็นก็คือล็อตเนี้ยจบเกมแล้ว
สำหรับข้าวสารล็อตดังกล่าวนั้นใช้เวลาขนย้ายอยู่ประมาณ 1 เดือนจึงแล้วเสร็จโดยสามารถขนย้ายได้วันละไม่เกิน 7 รถพ่วงหรือ 14 รถบรรทุกรถทุกคันจะต้องถือใบขนย้ายมาคนละใบและใบขนย้ายจะมี 4 ชุดตนเองก็จะเก็บเอาไว้ 1 ชุดและเมื่อขนย้ายเสร็จทั้งหมดจำนวน 3.4 ล้านกิโลกรัมแล้วจากนั้นตนก็จะรวบรวมเอาเอกสารใบสั่งขนย้ายแล้วได้จัดส่งเอกสารดังกล่าวจำนวน 105 ชุดทาง EMS ไปให้กับโรงสีโชควรลักษณ์รุ่งเรืองกิจเมื่อประมาณเดือนกันยายน 2556 ที่ผ่านมาแล้วส่วนที่ว่าข้าวสารจำนวนดังกล่าวไปสูญหายที่ไหนนั้นตนก็ไม่ทราบเพราะตนเองทำหน้าที่ตรวจเช็คที่ต้นทางครบตามจำนวนทุกอย่างถูกต้องแล้วและเอกสารใบขนย้ายตนก็จัดส่งไปทางโรงสีหมดทุกใบแล้ว พันตำรวจโทนวกิจเจ้าของคดีข้าวสารหายกล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดต่อให้ผู้เกี่ยวข้องเดินทางมาให้ปากคำทุกคนโดยในวันนี้ก็มีพันตำรวจโทปิยวิทย์วงศ์สวัสดิ์รองผู้อำนวยการอคส.ส่วนกลางและนายยุทธศาสตร์แสนสวนจิตอคส.อุดรธานี
แต่ถ้าเผื่อว่าถ้ารู้ว่าผู้ใดที่เกี่ยวข้องหรือมีความผิดจริงก็ผมจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ขอว่าอะไรที่เป็นความลับของทางราชการผมก็ขอเอาไว้ก่อนนะครับ
นอกจากนี้ก็จะเชิญฝ่ายของโรงสีโชควรลักษณ์รุ่งเรืองกิจมาให้ปากคำด้วยเช่นกัน และหากว่าผลการสืบสวนสอบสวนเกี่ยวโยงไปถึงบุคคลใด ก็จะต้องเชิญมาให้ปากคำทุกคน และหากว่ามีใครทำผิดกฎหมายก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย